ชี้ไปเมื่อกี้
ใช่ อันนั้นอันนั้นหรือคนละกับมึง อ่าเขาบอกคือแบกกันหมดแล้ว เอ้า
เขาชี้นิ้วขึ้นไปทางนู้นนะ
ใช่
หรือว่าท่านชาวลับแลเขาขึ้นไปนั่งสมาธิ
ไม่รู้อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็
พี่ถามเขาที่เขาได้กินอะไร
เอาว่าใช่มามายากับมึง ไม่ตอบเลย
อืม เขาเป็นใบ้นะ
เขาอืมเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่เป็นแล้วก็พูดภาษาเขาไม่เป็น นี่นะครับตรงไม้นี่ก็สวยดีเลยนะครับ
ใช่พี่เอฟ
นี่ครับ
ซี
นี่
เละหมดเลยนะเหมือนมีคนเดินนะดูดิ อ๋อ กิ่งไม้มันหัก
สวัสดีครับผมโจ้นะครับวันนี้ก็ผมมาอีกแล้วนะครับมากับน้องหนึ่งสองคนนะครับเออ
สวัสดีครับผมมิกออกหมายเดินป่านะครับ วันนี้ผมกับพี่โจโจ้นะจะขึ้นไป เยี่ยมชาวลับแลนะเนื่องจากว่าไม่ได้ขึ้นมาหลายวันแล้วนะพี่พี เอฟ ซี ครับเพราะว่า
ใช่
ติดธุระกันหมดเลยนะไม่มีใครขึ้นมาได้แต่ว่าตอนนี้จะขึ้นไปดูว่า คนท้องเนี่ยเขากลับเข้าเมืองเขาไปได้ยังนะเนื่องจากวันนั้นนะเขาทำพิธีไว้
ใช่
ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะเข้าไปได้หรือยังคนท้องนี่ก็คลอดยังไม่มีใครทราบเลยนะ ตอนนี้ก็จะขึ้นไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะพี่พี เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวก็ รอรับชมติดตามได้นะก่อนไปก็
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะพี่พี เอฟ ซี โอเคครับไปกันดีกว่า
ไป
กับพี่โจโจ้นะก็ขึ้นมาถึงแล้วนะ
ใช่
ขึ้นมาถึง ครึ่งทางแต่ก็ยังไม่ถึง
โอเคนะครับผมก็ขึ้นมาถึงขึ้นทางแล้วนะครับเนี่ย
ที่ของท่านชาวลับแลนะ เราเดินมาต่อไปนะพี่พี เอฟ ซี เนื่องจากไม่ได้เดินขึ้นเขา นานนะพี่พี เอฟ ซี
ใช่
มันก็ จะหอบง่ายขึ้นมานิดนึงนะ
ไม่ได้ขึ้นมาสองสามวันแล้วนะเนี่ย
ใช่
เหนื่อยมากเลย โอ้
ตรงนั้นก็ เป็นทางน้ำ
เอซิดดูเบื่อแล้วมั้งตัวนั้นน่ะ พี่เอซิดดูเบื่อแล้วมั้ง
มันก็เป็นทางผ่านเหมือนเดิมนะ
ใช่
น้ำเนี่ยก็เบาขึ้นเยอะเลย
น้ำเบาลงเยอะเลยเนี่ย
แต่มันไม่ได้ตกแรงนะ ตอนนี้โอ้อากาศร้อน ส่วนหนึ่งนะครับต้นนี้ก็โตเร็วมากเลยนะพี่พี่อืม
ดูไว้นะครับพี่พี่สิตั้งแต่ที่ผมไม่มาสองสามวันนี้ดู
อืม
หน่อไม้ตัวแรกนิดเดียวเอง ตัวนี้สูง
อืม
สูงกว่าผมอีก นี่ สูงกว่าผมเยอะ
แต่ก่อนนี้แค่ครึ่งครึ่งวันนี้นะพี่
แต่คนเนี่ยแค่เนี้ย ท่อนนอนเนี่ย
ไม่ได้มาหลายวัน
อืม
แป๊บเดียว
แค่ก็ยังไม่ขึ้นนะ
ใช่พี่ ตรงนี้เสียงมันจะก้องหน่อยนะพี่นะ
อืม
เพราะว่า เป็นที่เราเจอ
เข้าไปในป่าลุยนี่
ไม่ก็ ครึ่งทางนะแต่ว่ายังไม่ถึงไหน ยังไม่ร้อนเท่าไหร่
เงียบเลย เสียงหนูเสียงน้องไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงหนูเสียงน้องเลย เงียบเลย
น้ำตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะพี่นะ
ให้หมด
เพราะว่าน้ำ มี มีตาน้ำหนึ่งตาน้ำอยู่ข้างล่างมันออกมาจากถ้ำ โอเค เออที่ตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว
มา
เดี๋ยวเราพี่ไม่ได้
เดี๋ยว
ดูจะบอกนะพี่ที่
ตัวนี้ไม่เหม็นอะไรมันนะให้หมดเลย
ครับ
แล้วฉับลันเลยนี่ไปอยู่ที่ไหน
ไหนพี่ขึ้นได้ไหม
ของท้องอยู่ป่ะเนี่ย
คนท้องอยู่พี่
อยู่ป่ะ
อืม
เออของท้องอยู่เว้ย ฉับลันเลยไปอยู่ไหน
โอเค
ของท้องก็อยู่เว้ย นี่
แต่ว่าชาวลับแลหายไปไหน
ไม่รู้ว่าหายไปไหนวะ
เขาไปนั่งทำสมาธิป่ะ
ไม่รู้
เมื่อกี้ผมดูแล้วนะไม่เห็นที่ ชี้ไปเมื่อกี้
ใช่ อันนั้นอันนั้นหรือคนละกับมึง อ่าเขาบอกคือแบกกันหมดแล้ว ครับ
เขาชี้นิ้วขึ้นไปทางนู้นนะ
ใช่
หรือว่าท่านชาวลับแลเขาเพิ่งไปนั่งสมาธิ
ไม่รู้อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็
พี่ถามเขาที่เขาได้กินอะไร
เอาว่าใช่มั้งไม่อ่ะกับมึง ไม่ตอบเลย
เขาเป็นใบ้นะ
เขาอืมเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่เป็นแล้วก็พูดภาษาเขาไม่เป็นอีก
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชาวลับแล
เออไป
พี่พี่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปดูชาวลับแลนะเพราะว่า
ใช่
ไม่ไม่เห็นชาวลับแลเห็นแต่คนท้องนะ
เห็นแต่คนท้องไม่เห็นชาวลับแลเลย
ไม่ทราบว่าชาวลับแลนะ จะขึ้นไปหาชาวลับแลกันนะพี่พี่
อืม
เขา คนท้องเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับ
นี่นะครับพี่พี่ซีหนองไม้ก็ครึ่งแล้วนะครับ
มา อืมใช่
ไปขึ้นไปถึงไปทางไหน
เราจะขึ้น
ฮะ
ขึ้น
ขึ้นไปทางไหน
เออลืมไปละทางนี้มั้ง ไม่ได้มาหลายวันผมก็ลืมแล้วนะพี่พี่
ทางนี้ป่ะ ใช่นั่นนั่นเลย ไม่ได้วันไม่ได้มาหลายวันแล้วนะเนี่ย
คนท้องเขาชี้นิ้วขึ้นมา
ใช่
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ชิมยุงขึ้นมาข้างบนนี่
หรือว่า ท่านนั่งทำสมาธิตรงไหน
ใช่ทางนี้ป่ะวะ
ได้ปะ
ไม่รู้ว่าเขาชี้ไปทางไหนทางนี้แล้วมั้ง
ทางไหน
ฮะ น่าจะไปทางนี้นะ
ไม่เห็นเลยเหรอ
แล้ว ไม่เห็น รู้ว่าอยู่ข้างบนนี่ป่ะ ไม่ไม่รู้ ไปเอ๊ะไปหาที่เดิมที่มีมีนัดตกสาช้างอะไรนั่นนะ
เออใช่ข้างบนนู้นมีน้ำตกอยู่ชั้นหนึ่งเอ้ยมีน้ำตกอยู่ไปเดี๋ยวขึ้นไปดู
ใช่ ไป
ต้องต้องรีบเดินหน่อยละเดี๋ยวมันจะมืด
เดี๋ยวไม่
ผมเนี่ยก็ไม่ได้มานานแล้วจำทางไม่ค่อยจะได้ละ น่าจะทางนี้
เออรองเท้าหลุด ใช่ทางนี้ป่ะน่าจะใช่นะ
ผมกับพี่โจโจ้เนี่ยจะขึ้นไปดูที่น้ำตกนะ
อืม
ที่เคยเห็น ท่านนั่งสมาธิอยู่รอบนึงข้างบนน้ำตก
ต้นไม้นี่สวยว่ะ
โอเคพี่พี่เดี๋ยวเรา ขึ้นไปเจอกันข้างบนดีกว่านะเดี๋ยวมันจะไม่สะดวกนะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะ เราไปเจอกันข้างบนเลยนะพี่พี่
ไป พี่เวซี่จัดได้มั้งคะเนี่ยจำได้ป่ะ ตรงไหนเนี่ย น่าจำได้ ใกล้จะถึงแล้วยังไงนึก
นี่นะ วันนั้นผมมาขุดเห็ดตรงนี้
เออ
สิบดอกมั้งประมาณสิบกว่าดอก
ใช่ไหม
อืม มีอยู่เนี่ย
ตอนนี้ทำไมไม่ขึ้นแล้ววะ
น่าจะหมดแล้วมั้งไป
ไป
เพราะว่าเคยเจอท่านอยู่ด้านรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปดูบนนั้นนะ
อืมนี่นี่ก็ใกล้ถึงแล้วไป
ไป เดินอีกสักพักหนึ่งก็ถึงแล้วนะพี่พีเอฟ
ใช่
ซี ไปกันต่อเลยดีกว่า
ไป นี่ พี เอส ซี นะครับเดี๋ยวนี่ก็จะถึงแล้ว อุ้ย
นี่น้ำน้ำแห้งหมดเลยนะ
เออนะให้หมดเลยตัวนี้
ฝนไม่ได้ตกเลยวันนะน้ำแห้งหมดเลยนะพี่พีเอฟซี
อืม ใช่ นะให้หมดเลย
ป่านี้ก็กลับมาแห้งแล้งเหมือนเดิมเลยนะ
อืม
แต่บริเวณนี้ก็พอมีน้ำให้เห็นนะ
อืมยังมีอยู่เฉด
นี่มันยังไม่ถึงหน้าร้อนเลยนะพี่พีเอฟ
ใช่
มัน ยังไงก็แค่ฝนตก แล้วก็น้ำก็มาพอไม่ตกสองสามวันน้ำก็หายไปแล้ว แล้วถ้ามันหน้าร้อนเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีน้ำให้เห็นแล้วนะ
ใช่ครับพี่
เพราะว่าแค่นี้ก็ไม่เห็นแล้ว
นี่ก็ถึงแล้วนะครับนี่ ถึงที่ นี่นะครับไม่รู้ว่าไม่ เขาจะอยู่นี่หรือเปล่า
ใช่พี่
ถึงแล้วแต่ ไม่รู้ว่าเขาอยู่เปล่า
ต้นไม้ต้นนี้มีรอยอะไรไม่รู้ด้วยนะ
อืมก็เอาอะไรมามาบ้าง
เขามันเอาอะไรมาขีดข่วนผมก็ไม่รู้นะ นี่นะพี่พีเอฟซี เห็นไหม
นี่นะครับตรงไม้นี่ก็สวยดีเลยนะครับ
ใช่พี่พีเอฟซี
นี่
เหลืองสวยเลยนะ
สูงก็สูง
สวยเป็นธรรมชาติเลยนะ
ไปเออ ใช่ อันนี้ก็ถึงหน้าผานี่แล้วนะครับ นี่ เหมือนหน้าของมันเนี่ย โคตรเหมือนเลย
พี่พีเอฟซี ตอนนี้ก็ถึง ถึงสลักหน้าคนแล้วนะเป็นสัญลักษณ์ทางเข้าของเมืองลับแลที่
ใช่
ตรงนี้เป็นที่เดียวนะพี่พีเอฟซี
ใช่
และที่ท่านอยู่ข้างล่างเนี่ยท่านเนี่ย นั่งทำสมาธิข้างล่างนะเขาดูแลคนท้องนะ
ไปขึ้นไปดู
แต่ว่าเมื่อกี้คนท้องอ่ะเขาชี้นิ้วขึ้นมาข้างบนนะ
เออน่าจะอยู่ที่นั่นมั้ง
ผมก็เดาว่าน่าจะอยู่แถวนี้ไม่แถวนี้ก็น่าจะเป็นข้างล่างอีกที่หนึ่งนะ
ใช่
พอที่ท่านทำสมาธิก็หลายที่นะไม่ใช่แค่ที่สองที่นะ
มันมีหลายที่ในที่เขานั่งสมาธิ ไม่ใช่มีแค่ที่เดียวดู
นี่ที่
นี่เหมือนมากเลยเนี่ย
อันนี้ก็เป็น หินสลักหน้าคนนะผมตั้งชื่อให้เองนะเพราะว่ามัน
ใช่
คล้ายๆหน้าคนนะพี่พีเอ
ใช่ใช่ นี่ดูน้ำตกนี่
น้ำตกนี้ก็ น้ำเบาขึ้นเยอะเลยนะเนื่องจากวันนี้
อืมน้ำบาขึ้นเยอะเลย
ที่
นี่นะครับพี่
ล่าสุดที่มามันแรงมาก
นี่กล้องแห่งบำรุงครั้งบอกก็มีนะครับ อืม
จากน้ำมา
อยู่ป่ะพี่
เอ๊ะ
อยู่ป่ะหนึ่ง
นี่พี่เขาอยู่ข้างบนนี่พี่
อยู่อ๋อเออ
นี่นี่
ข้าก็นั่งสมาธิอยู่นะครับเนี่ย
เขาอยู่ข้างบนนะ
เออ
คนท้อง
ข้าก็มานั่งอยู่นี่
คนท้องดีนะเมื่อกี้ถามคนท้องนะ
อืม
แต่เขาไปคุยกับเขานิดหน่อยป่ะ
ไป
ว่าทำไมท่านอะ ถึงยังไง
อืม
ยังเข้าไปไม่ได้อะไรเขารออะไร
เออ
รอวันพระหรือว่า ต้องรออะไรรอให้คนท้องคลอดก่อนไหมหรือว่า จะเข้าไปได้หรือว่าอะไรพวกนี้นะ
อืม
จะไปถามคุยเขา
ไป
เดี๋ยวพี่ถามให้หน่อยนะผมพูดไม่ค่อยเก่งเลย
อืม
ไม่ได้มาหลายวันเลยนะพี่พี่คือ ทาง เละหมดเลยนะเหมือนมีคนเดินนะดูดิ อ๋อ กิ่งไม้มันหัก
อืม
นี่ไง มีกล้วยไม้ด้วย ข้างหน้านี่
เออไม่เราจะทัน เออ
นี่เดี๋ยวนะ
เนอะนักล่าทอยผมหมุนเดิมเหมือนนั่นแหละ ครับ ไม่ไม่ใช่เขาเข้าใจป่ะนะ เราพูดเราทางเขาเขาเข้าใจป่ะ
ที่ที่ถามว่าที่เขาทำพิธีคราวนั้นน่ะทำไม เขายังไม่เข้าไปอีกเพราะว่าเขาทำพิธีแล้วอะที่ถามเขาได้ป่ะ
น้ำน้ำมือที่นั่นตัวก็ตัวเราทำหมดนั่นแหละ นักล่าทอยที่หมดนั่นแหละ
ไม่ใช่ที่ ยังไงไงที่เขาจุดธูปครั้งนั้นเลย
จุดที่ไหน
ที่ ที่เรามาคราวนู้นน่ะ
เออ ก็ก็จอดนั่นแหละ
อืม แล้วก็เขาอะจุดธูปใช่ป่ะ เขา ทำพิธีอะทำไมเขายังเข้าไปในบ้านเขายังไม่ได้เลย
เออ
ที่ทำเขาดิ
นะโอ้ชคละกันน้ำมันเนาะแล้วถ่ายกันได้มา แล้วกี่ยไหนมา ไม่พูดนะก็นั่งสมาธิ
โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยว
เราก็พูดเสียงดังไม่ได้นะครับ
ที่เราเนี่ยก็แบบไง ยัง คุยกับเขาอยู่นะแต่ว่าเขายังไม่ตอบเลยนะ
ใช่ เพราะว่าข้านี่ป่ะเขานั่งสมาธิป่ะ
อ่า
ว่าเรารบกวนเขา
โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยว ผมกับ
แค่
พี่โจ้เดี๋ยวจะถ่ายเขาสักพักหนึ่งนะ
มา
เดี๋ยวผมหามุมตั้งกล้องให้ก่อนเลยนะ ไปที่เราหามุมตั้งกล้อง
แค่ ฮะ
ตั้งที่เดิมนะ
ตั้งคอยป่ะ
พี่โจ้
ไป ไปนู่นป่ะ
พอแล้วเดี๋ยวเรากลับแล้วเดี๋ยวถ่ายเขาพักหนึ่งแล้วก็
อืม
โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะขอตัวกลับลงไปแล้วนะเพราะว่า
ใช่
ถ่ายเขาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็นั่งสมาธิอยู่นะไม่อยากจะไปรบกวนนะ
ข้าก็นั่งสมาธิอยู่นะครับ
เออ โอเคครับเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะลงไปนะ ไป
ไป
อืมดูดูวิวทั้งหมด น้ำนี่ก็เบา เบาลงเยอะเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ครับ
นี่นะครับพี่เบียร์ซีนะก็เบาลงเยอะเลยนะครับเนี่ย
อืม
นี่
ไป
ไปแล้วก็กลับก็ อันนี้ต้องไปหาของท้องอีกเนี่ย
นี่นะ มันก็ ไม่ยกขึ้นเลยนะ
นี่นะครับ
อยู่ที่นี่ก็เยอะนะที่รู้ว่าเขาเนี่ยนั่งทำสมาธิได้อยู่เลย ผมก็ไม่ทราบว่ามีคน
ไป
เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างนะ
ใช่ โอเคลงไปเจอกันข้างล่างนะครับ โอเคนะครับพี่พีเอซีตอนนี้ก็ผมผมสองคนก็ลงมาถึงตีนเขาแล้วนะครับกับน้องหนึ่งสองคนนี้
ใช่ครับพี่พี เอฟ ซี ผมกับพี่โจโจ้ลงมาถึงขึ้นเขาแล้วนะ
ใช่
เมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้ไปสอบถามชาวลับแลกับหญิงท้องนะ เห็นหญิงท้องก่อนแต่ว่าชาวลับแลเนี่ยเขา นั่งสมาธิทำสมาธิข้างบนเหมือนกับว่าเขาอะ ทำพิธีไม่สำเร็จเขาก็ต้อง นั่งทำสมาธิของเขาต่อไปนะ
ใช่
ผมกับพี่โจโจ้ก็ไม่รู้ว่าเขาอะจะกลับไปได้ตอนไหนนะ เขาเนี่ยก็น่าอยากจะกลับเต็มที่แล้วแหละนะ
ใช่
แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็ เหมือนต้องรอวันพระวันอะไรพวกนี้นะถึงจะกลับเข้าไปได้ผมดูทรงแล้วนะ โอเคพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวมันจะมืดดึกไปวันนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวพวกผมกับพี่โจโจ้ก็จะขอตัวลงไปก่อนเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ครับ โอเคครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมกับพี่โจโจ้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย